เขามาเตยกวนเถาจอกเตาค่ะ เตาค่ะวะ เตาก็มี
บ้านเรามีหรอ
อันนั้น
เต้าค่ะน่ะ
โอ้โห เต้าค่ะเต้า เต้าเมืองออดค่ะวะเนี่ยเต้าเมืองพังค่ะ จอกอย่าจอกลงค่ะเนี่ยเต้าลง
เต้าแหงเมือง
เต้าในเต้าแหงเต้าแหงเมืองนอกปูนค่ะวะเนี่ยเต้าแหงเมืองออดค่ะวะเนี่ย
เต้าแหงเมืองออดค่ะว่าน่ะเต้าเมืองออดค่ะว่าน่ะ
ส่งมาถึงเมืองไทยในค่ะเนี่ย
เต้าเมืองออดค่ะว่าน่ะเขาเคยกินก็สั่งมาค่ะ
ก้นขายเป็นนายหลงนี่ค่ะเผยใครเผยใครเต้าไหนก็ตักมาหาอะไรค่ะ
เต้าไว้เดิมถึงน้ำสูงเลยค่ะบ่เอาอะไรเยอะ
กึ่งตั้งนะ เอาลายลายทุงนี่กะ เอานายหลงเนาะ
อ้าว
อืมเจอ
เจ๊เออ
เอาน้ำน้ำไม่หนอ
เอาน้ำน้ำนะกะ
เอาน้ำท่วมเอาความสูงเอาความอะไรเยอะเนี่ยถึงน้ำสูง
ตั้งหมดนั่นโล่งก็มีขนาดพี่น้องเขานำมานำ ตั้งหมดในโล่งก็มีนะ
เออว่ามันถึงน้ำสูงนั่นเออ
ไอ้นี่ก็ว่าไหนใครมันไม่เหมือน
ปั่นเอาอะไรเยอะ
กึ่งตั้งน่ะเออเอาลายเมียวมีถุนเน่าพองมีถุนเน่าพิษคิงมีถุนเน่าแคบมี มีเนื้อสมหมูเนื้อสมห่อมีหมดค่ะใครสั่งตักมาถามเลยค่ะเนาะ
ก็ส่งไก ส่งปัญญาพระกัดชมมีค่ะเลยแหละ
ผักกาดส้มแห้งมีค่ะมันเจอแห้งหน้านะแห้งแบบว่า
พระกัดชม
ผักกาดส้มตอก
เมืองเฮาอ่ะ
เมืองเฮาค่ะเนี่ยใส่มีใส่เออเพราะว่าเฮ็ดในก็ใส่เกลือพองปลาหมักพริกน้ำอืมน้ำตาลเกลือหวานค่ะเนาะแล้วก็ป้อกาเนี่ยก็โลกาซากินซอยใส่ผักหมี่ผักกี้เนี่ยค่ะหวานนะคะโคใส่ไข่ก็หวานค่ะแต่ว่าเมื่อเร็วได้ไป
ใส่พริกใส่เกลือ
ไปไล่ถ่ายลงไปไล่ป้อลงค่ะเนาะเมื่อเร็วเนี่ยป้อเต้าในลงก่อนค่ะ นะคะ
เต้าค่ะเต้าค่ะนอกกินวานาค่ะน่ะ
อ๋อ
เต้ามาโคอินเห
มันคือข้อเบ้ มันคือในแค่คันก็คือมาก็มันคัน
นั่น
เอาโต๊ะพัดปันมันมันคือคันคันปอหาย
นั่น <laughs> ความมาอย่างพี่น้องเขา <laughs> สองก็
เอว่าหมูละ
สองก็ นายหลงนายปังเลยค่ะเนาะ
มาคือคันก็
จอกเต้าค่ะเมื่อเร็วเนี่ย
คือคันคันให้มันคันเนี่ยเต้ามาขัดปันมันคันมาคือท่านโปหายมานะ
เออ
นี
มามา
่
มาคือให้ขั้นตัดมันเข้าในผัดเต้าหู้ปันมันวันไหน
<laughs> ผัดเต้าหดปันมัน <laughs>
เต้าปันมันคันมาคือท่านโปหาย
อะเลย แล้วก็ว่าใครกินยังก็สั่งมาเลยค่ะตักมาเลยค่ะเนาะตักมาเลยมีกูเจอกูลองค่ะ
เอาหลายเมียวเดียวถึงตั้งสูงปันเนาะก็เอาเต้า
เจอเจอนำนาง เจอนำนางก็ค่ะมีตั้งถั่วเน่าแคบถั่วเน่าขิงเต้าเอ่อถั่วเน่าพอง เนื้อส้มห่อนะคะเนื้อส้มห่อกลมปอกกะ
ผักกาดส้มเลยน่ะว่าอะไร
ผักกาดส้มนะคะมีกูไม่เมียวค่ะ
ใส่ผักกาดส้มนำอะไรไปผักกาดส้มแห้งอ่ะ
ผักกาดส้มนำในใครลำบากอินค่ะเนาะ
อืม มันใช้น้ำปันกาเออคอยใส่กล้วย เฮ้ยได้ปันกาโลใช้น้ำให้ขึ้นของขึ้นก็กินได้
อ่าสิดกะก็แหละ เดี๋ยวเลย
หาที่กัน
ก้นใส่เต้าค่ะเนี่ย
我干啥？
นายลงเขาว่าเนี่ย
หาที่กันน่ะ เราเรือตัวเดียวที่มัน
อาโลปานเน่าเนี่ย
มาค่ะมาค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
มาคือแค่คันกันมันคัน
เต้านอกค่ะ
เอาโต๊ะพัดปันมันมาคือคันคันพอหาย
น่าหมั่นใจอ่ะ <laughs>